สวัสดีครับ สมุยไรเดอร์ครับ วันนี้มาที่ร้านประดิษฐ์พงศ์อีกแล้ว แต่ว่ามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เจ้า Mslaz นะครับ ครบรอบ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลละ ถึงเวลาเสียตังค์นะครับ สามร้อยสี่สิบ บาทนะครับ น้ำมันเครื่องตัวนี้เป็นสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นช่างบอกอย่างนั้น มันมีอยู่สองตัวนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กับกึ่งสังเคราะห์นะครับ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท แล้วก็ สามร้อยสี่สิบ บาท เป็นสังเคราะห์แท้นะฮะ ไม่รู้ว่าขวดไหนแล้วช่าง ขวดสี เดี๋ยวนะครับ สีเทานี้นะ เนี่ยฮะ รู้สึกว่าจะเป็นของ บิ๊กไบค์เขาใช้กันด้วยเนาะ นะครับ ตัวนี้เป็นธรรมดานะฮะ เป็นกึ่งสังเคราะห์รู้สึกว่า ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท ส่วนตัวนี้ก็คือ เอ่อ สามร้อยสี่สิบ บาท พอดีมาเปลี่ยนตัวนี้ครับ ไฮไลท์เด็ด นี่ ชุดสวิตช์กุญแจสตาร์ทนะครับ ที่มีปัญหากันนะครับ ก็คือทาง Yamaha นะครับ ได้ส่งจดหมายไปหาคนที่ขับ Mslaz รุ่นแรกๆนะครับ ปี สองพันสิบหก หรือ สองพันสิบ สองพันสิบหก เนาะ ถ้าจำไม่ผิด เอ่อ รุ่นแรกๆเลยนะครับ ของ Mslaz ที่มีปัญหา ตอนนี้ เอ่อ อะไหล่มาแล้วนะครับ ก็คือมาเปลี่ยนที่ศูนย์นะครับ ตอนนี้ช่างกำลัง กำลังแกะให้อยู่นะครับ ทำการแกะนู่นนี่นั่นให้อยู่นะครับ นะฮะ ก็ใช้เวลาในการเปลี่ยนประมาณกี่นาทีช่างชั่วโมงหนึ่งเหรอ น้องเบียร์บอก
เกินพี่ชั่วโมง
ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็มาทำให้เสร็จๆซะ เพราะว่าเดี๋ยวปัญหามันจะได้ มันจะได้หมดไปนะครับ คือชุดนี้อย่างน้อยๆก็ทางบริษัทเป็นคน เป็นคนเคลมให้เรานะครับ เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย เนี่ยฮะ เปลี่ยนก็ดีนะครับ ไม่แน่ใจว่าสนิมขึ้นแล้วหรือเปล่า เกลือหมดแล้วฮะ <laughs> อยู่เกาะนี้ทำใจนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ น้ำทะเลนี้กัดกินทุกอย่างฮะ <laughs> ตอนนี้ช่างกำลังเปลี่ยนให้อยู่นะครับ
ขอบคุณนะครับ ครับผม
วันนั้นพี่ไปเปลี่ยนในนั้น ร้านซ่อม
ไหน
แล้วมันไม่ใส่น็อตให้
อ๋อเอาแต่น็อตเดิมให้
แม่งกวนตีน โอ้โห
เออได้น็อตล้วน
มันทำแบบรีบๆแบบช่าง ช่างแบบอย่างเด็กอะพี่ว่าไม่เกินสิบ สิบห้า สิบหกมั้ง เอาช่างพม่าจากไหนมาทำให้ไม่รู้แม่ง ต้องไปเสียตังค์ซื้อน็อตอีก ตัวละสิบบาท
เอาของแท้มันจะเป็นหกเหลี่ยมไหมพี่
เออ วันนั้นถาม ถามช่างอีกคนหนึ่งอะแกบอกไม่มีวะ
ต้องสั่งแล้วนะ
เออ เนี่ยฮะ ก็มาแล้วครับ มาแล้ว ดีใจครับ จริงๆรถผมไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่ามันเป็นรถรุ่นแรก ก็เลยอยาก ไม่อยากจะให้มันมีปัญหานะฮะ ก็เลยเลือกที่ เลือกที่จะเปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนไว้ดีกว่านะครับ เข้าสู่ไม่ว่าเล่นครับช่วงนี้ <laughs> อาทิตย์ละวัน <laughs> เดี๋ยววางให้ช่างก่อนนะครับ เดี๋ยวช่างได้ได้ได้จัดการ เดี๋ยวเราถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ไปดูวิธีการใส่ของช่างดูนะครับจริงๆมีมี เอฟ ซี หลายคนสอบถามเข้ามานะครับ ทาง Channel ว่าเอ่อรถรถบางตัวที่มันเป็นตัว Limited มีปัญหาไหม แต่แต่ผมก็คิดว่ามีปัญหาเนาะช่างตัวนี้ก็ต้องเคลมเหมือนกันไหม
ตัวไหนพี่
ตัว Limited
Emission ใช่ไหม
ใช่ ตัวสีน้ำเงินน่ะ
คือว่ายังไม่มั่นใจนะ
เห็นน้องบางคนจดหมายก็มาเหมือนกัน
ถ้าว่ามันอยู่ในโค้ดที่ว่าเขาเขาตอบไว้พี่
อ่า
มันจะอยู่ดูต้องดูโค้ดครับ
มันต้องดูโค้ดอีกนะ เห็นเขาบอกว่าดูตามสติกเกอร์อะไรสีเหลืองสีอะไรนั่นเหรอ
มันถ้าไทเกอร์สีเหลืองที่เขาแปะไว้คือทำเกมมาแล้วไอ้พี่มันจะมีสติ๊กเกอร์กลมๆ
อ่า
เป็นสีเหลืองแปะไว้
โอเค ตามความรู้นะครับ เดี๋ยวช่างให้ความรู้ไปด้วยนะครับ โอ้ ดูสภาพรถครับ ไม่ได้ล้างอัดฉีดเลย กลัวสติกเกอร์ลอก <laughs> อะไรเขาหลายชิ้นนะฮะจริงช่างร้านประดิษฐ์พงษ์นี้มั่นใจได้นะครับ คุณภาพของช่างทีมงานทีมนี้มาจากสุราษฎร์นะครับ จริงๆมีอีกคนหนึ่งนะครับ แต่ว่าเขาจะสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะฮะ มาประจำที่ที่สมุยเดี๋ยวค่อยๆซูมเข้าไปดูข้างล่างนะครับ เดี๋ยวดูได้สักสิบห้านาทีนะครับ ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวผมก็จะตัดไปแล้วก็เดี๋ยวจะเป็น Ep สองให้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามันนอกเหนือเวลาไปแล้วเฮ้ย ช่างต้องพักกินข้าววะ เที่ยงแล้ว
แล้ว
ลืมเลยอ่ะ เอาไว้ก่อนก็ได้นะ ผมรอได้นี่ครับ พอถอดออกแล้วดูไม่เป็น Mslaz เลยครับ <laughs> น่าจะเป็นคันแรกมั้งครับที่เปลี่ยนในสมุย คิดว่านะ เห็นน้องเบียร์พูดแบบนั้น เห็นน้องเขาบอกว่าต้องรื้อเกือบทั้งคันนะฮะ เสียเวลาหน่อยนะครับ แต่ว่าให้ให้จบทีเดียวไปเลย เพราะว่าอยู่ในช่วงอยู่ในช่วงนี้กำลังเคลมอยู่
เพิ่งเปลี่ยนนี่
โอ้น้องเบียร์ครับ มีฝรั่งคนหนึ่งมาออกรถครับ ตูดเซ็กซี่เชียว <laughs> นะครับ นี่คือถังน้ำมันนะครับ สภาพภายในของมัน ก็จริงๆผมว่าหลายที่ก็น่าจะเปลี่ยนได้แล้วเนาะ ถ้าทางสมุยเปลี่ยนได้อย่างเงี้ย
เก้าศูนย์ยี่ห้าพี่เปลี่ยนได้ทั่วประเทศเลย
อืม มันมีกำหนดระยะเวลาใช่ไหมช่าง ถ้าเกิดเกินกำหนดระยะเวลาคือเราต้องเสียตังค์เอง
ใช่ครับตามที่เขาเขียนไว้ในแบนเลย
<laughs>
ถ้าว่าเกินกำหนดนั้นก็
ตัวเท่าไหร่เดี๋ยวถ้าซื้อนี่
ไอ้ถ้าว่าเป็นตัวนี้มันจะไม่แยกขายครับ
อ๋อ
ไอ้ตัวเฉพาะตัวทำเกมเนี่ยถ้าว่าเปลี่ยนใหม่คือมันมาตั้งสวิตช์ยกชุดมาเลย
ชุดเท่าไหร่
ถ้าว่าสวิตช์ยกชุดประมาณพันกว่า
พันกว่าบาทนะ มันก็มีปัญหาชุดตัวนี้ตัวเดียวจริง
ครับตัวนี้ตัวนี้ แต่คือบริษัทมันจะผลิตมาเฉพาะให้ทำเกม
ๆ อ๋อ
ไม่ได้ผลิตเพื่อขาย
โอเค เก็บไว้เป็นความรู้นะฮะ ก็ดูช่างไปเรื่อยๆนะครับ เราก็บ่นไปเรื่อยๆครับ จริงๆว่าจะขอน้องเบียร์มา รีวิวตัว เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นะครับ แต่พอดีน้องเบียร์เขาไม่ค่อยจะว่างนะครับ วันนี้ลูกค้าเข้าเยอะทั้งไทยทั้งฝรั่งนะครับ มาออกรถไม่ว่าจะเป็น Mslaz นะฮะ แล้วก็ตัว ไม่แน่ใจว่า Aerox หรือเปล่า ไม่เขาเรียกนั้นตัวอะไร ตัวที่มีสามล้อฮะ เรียกสามล้อแล้วกัน <laughs> รุ่นนี้ฝรั่งชอบชอบขี่ครับ คนไทยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอก เพราะว่าคนไทยเปลี่ยนยางทีนี้ก็บ่นกันทีนึงอะ <laughs> ไม่ว่าเส้นเท่าไหร่ แต่ฝรั่งนี่เน้นความปลอดภัยครับ เพราะว่าถนนสมุยค่อนข้างที่จะเล็กครับ มันเป็นถนนที่สวนทางอย่างเงี้ยครับ ใช้ความเร็วไม่ค่อยจะได้นะฮะ ตอนนี้เข้าศูนย์บ่อยมากเลย อาทิตย์ละอาทิตย์ละวันเลยนะ <laughs> จริงๆช่างก็บอกนะครับ พอดีเมื่อเช้าเนี่ยให้ดูตัวนี้เลยทีเดียว